มาดูครับคู่แรกนี่ออกสตาร์ทด้วยน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับ ศรีธนญชัยแดง ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ รุ่งตะวันม.ทรัพย์สกุลอิน นะครับ คู่แรกนี่เป็นมวยซ้ายด้วยกันครับ น้ำหนักนี่ เรียกว่าประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับมวยคู่นี้นี่ไฟแดงจากลานสกานครศรีธรรมราชน้ำเงินจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
ก็ดีแน่นอนนะครับวันนี้เราเจอกันนัดสัญจรนัดพิเศษสุด นะครับชมกันทั่วประเทศทั้งเจ็ดสิบเอ็ด สัญจรผ่านดาวเทียมจากนะครับ พี เอส ไอ นะครับ ไอ พี เอ็ม นะครับนครชาแนลร่วมกับโอมหารวยนะครับ
ครับ
องหนึ่งสองสามคนคมชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
อืมโดยดรผู้ชงสิริธัญพลครับโอมมหารวย วันนี้คู่แรกนี่ใช้กรรมการวิรัตล้วนสิริครับตัดสินชี้ขาดบนเวที
ตอนนี้เสือตอนเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะครับ
นะครับให้คะแนนสามท่านนี้มีกรรมการประภพรัตนสุวรรณทำนองนุประสิทธิ์แล้วก็ปรีชาจันเสนีวงศ์ ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ครับเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาครับยกแรกนี่ นี่ต่อยกันมาประมาณสักยี่สิบกว่าครั้งครับมวยคู่นี้นี่ ถือว่าเป็น เวทีที่เปิดให้กับนักมวยใหม่ๆครับได้ ประลองวิทยายุทธกันครับ นี่พลัง พร้อมจะสร้างมาทดแทนนักมวยรุ่นพี่ๆในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ
เล่นเจ็บแล้วนะคุณคมเล่นเจ็บนี่ยกหนึ่งนะครับเปิดหัว เราถ่ายทอดให้ชมกันสามชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ
รุ่งตะวันเตะขาจอยางทางด้านศรีธนญชัยอัดซ้ายลำตัว เตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับศรีธนญชัย สมภพรุ่งเรือง
ยกหนึ่งผ่านพ้นมวยไทยต่อยห้ายกนะครับคุณคม
ครับ แล้วเมื่อคืนนี้นายกเออภินันท์ชวลิตครับฝากขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทั่วทุกสารทิศแหละครับที่ไปเป็นกำลังใจให้กับศึกรวมพลคนนพิตำบวกสอสมัยบวกวันอภินันท์ต้านภัยยาเสพติดที่อำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวครับ
คลื่นมหาชนจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้นับพันคนเลยนะครับ ขอบคุณทางร้านมิสเตอร์พิยากิจต่างๆของชาวท่าศาลาด้วย เริ่มสนุกแล้วนะครับในปลายยกหนึ่งเท่านั้น เมื่อคืนอินทรีสมภพรุ่งเรืองนะครับสิทธิ์ข้าวเดียวกันแพ้คะแนนทางด้านมวยจังหวัดชุมพรโอ้โหล็อกถล่ม
ดูครับว่าอ่านใจกันนิดนะครับยกแรกนี่ หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่เดียวกลับมาครับ